สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่าแล้วเด้อจ้าเด้อ มาหาเล็มเห็ดอีกคือเก่าเด้อจ้า หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า จะได้ตาทอง เล็มเห็ดมื้อนี้
เร็วๆๆ
พ้อแล้วติ
พ้อแล้ว พ้อแล้ว สวัสดีครับ
พ้อแล้วติจ้า
พ้อแล้วจ้า
พ้อแล้วเด้อจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อนี่ เห็ดไข่เขียวเด้อจ้า ดอกนี้ ไม่ยังกินหมดเนาะเฒ่าเนาะ มาแล้วจ้า เห็ดไข่เขียวมาเล็มเห็ดเด้อจ้าเด้อ อุ้ย ขางามเนาะเฒ่าเนาะ
ดอกไข่เขียวพี่น้อง
ไป ไป มากับตาเพ่งเด้อจ้า มากับรถตาเพ่งเด้อจ้า มาสี่คนมื้อนี้จ้า ยายอาจ ตาเพ่ง ยายจาไมก้า ตาทอง จะได้กะลุ้นยายเด้อจ้าเด้อ มาเก็บกับยายเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า แฟนคลับเก่าหรือแฟนคลับใหม่สุผู้สุคน อย่าลืมเป็นกำลังใจยาย เชียร์ยายตลอดเด้อจ้า สิหมานบ่เนาะ มาเล็มเห็ดนี่ คนก็หลายหลายเด้อพี่น้อง ตาทองยัง ยังเฒ่าไปยัง พ้อแล้วติจ้า พ้อแล้วเด้อจ้าเด้อ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้า เหยียบ เหยียบ เดี๋ยว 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 <laughs> เอาเก็บก่อนเถอะ เก็บ เออ นี่
ภาพสุขภาพ
งามงามเนาะเฒ่าเนาะ จุ่มหนึ่งเด้อจ้านี่ นี่ จุ่มงาม
จุ่มงามเลยพี่น้อง
เออ มาเก็บ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า สามดอกเลยเด้อจ้า หมานหมาน
นี่พี่น้อง
มาเก็บเด้อพี่น้อง มาเก็บนำตาทองเด้อ นี่ มาเกือบ อุ้ย พอได้อยู่เด้อจ้านี่ นี่ หอม พอได้อยู่ หาไปเรื่อยๆ จังซี่แหละจ้า ลุ้นยายเลย เชียร์กำลังใจให้ยายหน่อยเด้อจ้า แม่นหยังเฒ่า
ดอกนึง ดอกนึง
อุ้ย ดอกงาม พี่น้อง งาม
ดินเลยพี่น้อง
อุ้ย งามงามพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย เออ เก็บ เก็บ มาหาเล็มไปสั่นเลยเนาะพี่น้อง อุ้ย ไปเอาเฒ่า เอา เอามา มา นี่จ้า นี่เห็ดขาวแป้ง หรือเห็ดขาวดิน ดอกหนึ่ง
พอแล้วพี่น้อง
พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ไหเฒ่าไห เดี๋ยว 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 พ้อเห็ดไข่อีกแล้วเด้อจ้า
ไข่เขียวเด้อพี่น้องตัวนี้
เห็ดไข่เขียว นี่ หมาน
ดอกงามๆ สวยๆ เลย
ดอกงามๆ เลย พี่น้องเอ้ย นี่สองดอกไกลๆ กันเด้อจ้า
ดอกที่สองพี่น้อง จูบไปใส่ดอกพี่น้อง
ป๊าด เฒ่าดอกนี่
นี่ละ ดอกนี่ละ
ซ้ำกระด้งเลย หมานหมานหมาน
ดอกนี้ก็งามดีพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวตัวนี้ ตัวเห็ดไข่ขาวเด้อจ้า มา มาป้อนมือมาเก็บให้ยายเด้อ
เห็นมือหิมเดียวพี่น้อง
โอ้ งามงามเด้อ
แต่ขาวก็บ่แม่นขาวแท้พี่น้อง
อ้าว เก็บเก็บหมานหมาน ตาเพ่งจะไปจังไดบุ กะยายอาจหาอยู่กับตาทอง
เราเลาะเร็วพี่น้อง
มาโขกเก่าเลยจ้า เห็ดน้ำหมาก ดอกหนึ่งเด้อจ้า งามงาม อ๋อ เท่านี้ดอกหนึ่ง
พอแล้วพี่น้อง ดอกนึง
เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าเด้อ
ไข่เขียวพี่น้อง
งามเนาะเฒ่าเนาะ งามคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ดอกกำลังงามๆเลยพี่น้อง สวยๆเลย
มันหยังตาทอง พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เห็ดหยังเฒ่า เห็ดไข่เขียวอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วเด้อจ้า มาเล็มเห็ด ไหเฒ่าไห ไหเฒ่า ดอกงามบ่
พี่น้อง
เออ ดอกงามอยู่พี่น้อง มา มาเก็บมา
เด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดไข่เขียว
บังหัวเข่าบ่
บ่
โอ้
ย ขาเฒ่า
ขาบักใหญ่
งามเนาะ เลยพี่น้อง กำลังจุ่ม กำลังแต่อันนี้เนาะ เออ กำลัง
แก้ว แก้วงามๆ
แซ่บ หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย มันแห้งมันแล้งเอาโพดก็หาต้องหาเล็มไปสิเลยจ้า ไปทางไหนเฒ่า ไปนำไปเลย ไหพ้ออีกเลยที่เฒ่า ไหเฒ่า ไห นี่
เห็นแต่นอนแข้ง
นอนละแงงเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่
แข้งข้างหนึ่งเลย
แข้งข้างหนึ่งเลยนี่ ขาอ้วนๆเลย เออ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
นี่แหละพี่น้อง
งามเนาะเฒ่าเนาะ
กำลังงามๆ สวยๆเลย
เฒ่าแม่นบ่นี่ เห็ดไข่เขียวแม่น มือเห็ดไข่ขาวแม่นบ่เจ้า เห็นลุก เอานี่เบิ่ง
เขียวข้างหนึ่ง
เอาเห็ดหักเบิ่ง โอ้ย เหลืออันนี้เดียวเนาะเฒ่าเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
เออ เห็ดไข่ขาวได้เฒ่า
ขาวคือกะเขียวนำหน่อยๆ
ผสมกัน
ขาวเขียวพี่น้อง
เอาขึ้นข้างเดียวเนาะ มันแล้งมันแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ขา
โอ้ย ขาพี่น้องเอ้ย
แต่ละขา
แต่ละขาใหญ่เนาะ ส่ำขาตาทองเลยวะ
ขาตาทองรีบโพด ขาเห็ด งามๆเลยพี่น้อง มื้อนี้
จ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็ดไข่ขาว
โอ้ยเนาะ
ดอกน้อยๆ
ดอกน้อย
ก็มันสิน้อยมันแห้งเนาะเฒ่าเนาะ
แต่มันบ่แห้งปานใดดอกพี่น้อง บ่อนเพิ่นบ่งาม ดอกงามดอกขี้ลายเนาะพี่น้อง
ก็แห้งสิเลยเว้ย เจ้าเพิ่นก็แดงอยู่ โอ้ย ยังว่าบ่แห้งอยู่
บ่แห้ง โอ้ย บ่แห้ง คันเพิ่นแห้งเพิ่นกินบ่ได้
<laughs> โอ้ย ตาทองเอ้ย เจ้าเขาก็ได้ มันมาเล็มเห็ดก็ให้มันมาได้เต็มกระตานะ อู้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ นี่เด้อ พ้อแล้วเจ้าดอกหนึ่งนี่ นี่ นี่
ไข่ขาว
ไข่ขาวเด้อจ้าเด้อนี่
ไข่ขาวเด้อพี่น้อง
งามงาม
ไข่ขาวเด้อพี่น้อง
มาป้อนมือมาเก็บเด้อจ้า เอา
พ้ออยู่แล้วพี่น้อง
พ้ออีกแล้วติ เออ จ้า พ้ออีกละ หมานหมานอีกแล้วเด้อจ้า เห็ดไข่ขาวอีกแล้ว กำลังจุ่มงามๆ เด้อจ้าเด้อ
จุ่มแจ๋วๆ เลย
เออ งามเด้อเนาะเฒ่าเนาะ
กำลังงามๆ เลยพี่น้อง
พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่ง ตาทองว่า ไป
เขียว ดอกเขียวพี่น้อง
เห็ดไข่เขียวงาม
ๆ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง
เออ หมานหมาน พี่น้อง ยายพ้ออีกแล้ว ใบไม้ปกไว้จนยายเอาอันนี้ตีหักเลย <laughs> เสียมตีหักเลยพี่น้องเอ้ย นี่เลยเด้อจ้า เห็ดไข่ขาวอีกแล้วเด้อจ้า
ขาว
พ้ออีกแล้ว งาม
ๆ หอมก่อน
ให้เบิ่ง
หอมอีหลีพี่น้อง หอมอีหลี
หอมดีเนาะ
หอมคักๆ เลยพี่น้อง
ฮ้อนบ่เฒ่า โอ้ย คือบ่เอิ้นให้ข้อยไปเก็บว่า
ที่ข้านอื่นยาย
<laughs> อยู่ใกล้กันเด้อจ้าเด้อ
ก็เลยเก็บมา
เออ
เห็ดขาวพี่น้อง
เห็ดหยัง เห็ดไข่ เห็ดดินนะ
เห็ดดินขาวค่ะ ได้กี่แล้วครับ
ให้เบิ่งเฒ่า
น่ะจ้า
เออ พอได้ ให้เบิ่ง
พอได้ปงล่ะ
พอได้ป่นแล้วเด้อจ้า พอได้ป่นแล้ว เข้ามากำลังย่างเข้ามา บ่ต้องสงสัย หมู่เฮาย่างมาเรื่อยๆ นี่ นี่ แม่นบ่ดอกหนึ่ง นี่เด้อจ้าเด้อ
แม่นอยู่
เออ ดอกน้อยมันแห้งแล้งเว้ย
โอ้ย
มัน เห็ดไข่เขียว อุ้ย เห็ดไข่ขาวเนาะเจ้าเนาะ
เขียวพี่น้อง
เห็ดไข่เขียวติ
เออ
มันกำลังจูมงามๆ อื้อหือ มัด
ว่าได้เถียง ก็ว่ามันเขียว
เออ งามๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ขาวมันขาวจังซี่พี่น้อง
เออ เห็ดไข่ขาวขาวจังซี่ติจ้า
จ้า ตกใจเห็ด
ตกใจหยัง ตกใจเห็ดหยังล่ะ
เห็ดโพด
ไข่
เขียวพี่น้อง
โอ้โห
ตั้งอิดแม่เห็นมันหลายๆ ไงพี่น้อง ว่าแต่หัวงู เลยตกใจ
โอ้ เห็ดไข่เขียวงามๆ เลยจ้าเด้อ โอ้
ดอกหนึ่งจุ่ม
มดเอ้ย มดแดงติเฒ่า อุ้ย
ขา
ขาพี่น้องเอ้ย จุ่มงามเนาะเฒ่าเนาะ
ตุปุเลยพี่น้อง
เออๆ
สวย
มาเฒ่า ฮ้อนบ่
ฮ้อนแน่อยู่พี่น้อง
แนมเห็นบ่
บ่ อายุได้
เด้อจ้ะ <laughs> มาอีกแล้วเด้อจ้า เห็ดไข่ขาวเด้อจ้าเด้อ
นี่เด้อพี่น้อง
โอ้ จะเป็นหลีดีเนาะเฒ่าเนาะ งามงาม
ปกกินมิดชิดเลย
เออ เก็บเฒ่าเก็บ
เก็บไว้หลายเนาะพี่น้อง มันมุ่น
<laughs> บ่มีคนดอก เขาหายหมดล่ะ ตาเพ่งก็จะไปทางไหน ยายอาจจะไปทางไหนนี่
เย็น
ตาเพ่งพาไปทางไหนอีก ให้ละตาทองมาท่านยางมาอยู่ หาย หาย พอแล้วเด้อจ้าเด้อ ให้มึงเขา
เห็ดไข่เขียวพี่น้อง
โอ้ เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าเด้อ เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ นี่ อ๋อ นี่ นี่ ใกล้ๆ กันอีกดอกหนึงเด้อเฒ่า
พี่น้อง นี่ ดอกนี้งามๆ เด้อ
งามๆ เบิ่งไทย อันนี้ก็เฒ่า เอาเก็บ อุ้ย ดอกงาม ดอกใหญ่เนาะเฒ่าเนาะ เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าเด้อ ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ นี่
ดอกนี้พี่น้อง
เออ งามงามงาม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ จุ่มงามงาม
งามเด้อ
เอา เฒ่า นี่ นี่ดอกหนึ่งยายพ้อไว้ทาแล้วนี่
เฮ้ย
นี่เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าเด้อ
มาจะมาอยู่มืด
ยังว่ามันอยู่มืด ดอกงามอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
งามอยู่
งามงาม เห็นบ่พี่น้อง
ห่วย อยู่มืดก็แท้งามแท้
เออ นั่น น้ำหยกเป็นหมูเนาะ นะ ยังได้อาจ โอ้ มาพ้อ พระพุทธรูปดู อันนี้เด้อจ้าเด้อ ตาทอง กราบเพิ่นแล้วก็สิไปหาต่อ เพิ่นอยู่ในป่า เพิ่นรักสมรักษา
มาไหว้พระอยู่กลางป่าเด้อพี่น้อง
เออ
สวัสดีค่ะ ยายอาจพายายจาไมก้า
เขา
ตาทอง มาไหว้พระ อยู่กลางดงกลางป่านี่แหละจ้ะ แล้วก็สิไปหาเห็ดต่อจ้ะ
หายไปทางไหนบัดนี้
ไปทางที่
ไปเรื่อยๆ กราบพระแล้วออกมาทางนอก ลงทาง ไปสิ ไปทางไหน เขาวัดติ <laughs> ยายบ่เคยมาฮอดพี้เด้อจ้า ยายอาจพามา จะได้เฒ่า
บ่เพิ่นอยู่
นะ
พูดสิบ่หมดประตู
สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ ตัวนี้ทางเพิ่นเข้าวัดเพิ่นเด้อนี่
พอละ พอละ
จักดอกเฒ่า
สาม สาม
หาย หาย
เอาดอกนั้นก็ได้
หาย หาย
มานานนี่
อุ้ย เก็บ เก็บ อุ้ย ดอกตัวนี้
เบิ่งเด้อ ตา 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 ตาสิ
ออกจาก
เห็นหน้าเด้อพี่น้อง ตาสิขวมไปตรงนี้
ออกจากไปไหว้พระแล้วมา พ้อดอกงามๆ ใหญ่ๆ เลย อุ้ย
พี่น้อง
ดอกที่หนึ่ง ใหญ่งามอ้วน
ปุๆ เลย
อุ้ย สองดอกเฮียงกันอีกแล้วจ้า
งามๆ
ดอกใหญ่ๆ งามๆ เบิ่งถ่ายอันนี้ก็เถอะ
งามๆ เลยพี่น้อง
เอา เอา เก็บ เอา เก็บ เฮ้ย
เก็บแล้วเด้อพี่น้อง
นี่
ให้เห็นแต่มือก็เอาดอก
<laughs> งามงาม อุ้ย ดอกหนึ่งเด้อจ้า
อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
สามดอก งามงาม เห็ดโคนไข่ขาวเด้อจ้าเด้อ สามดอกเฮียงกันเลย
ขาว
หมานหมาน พี่ได้เฒ่า ไห พอแล้วนะ หันมาหารถเด้อจ้าเด้อ ไหเฒ่า อุ้ย จุ่มใหญ่จุ่มงามเนาะเจ้าเนาะ หมานหมานหมาน
หมานเด้อพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวเด้อจ้า เก็บเฒ่าเก็บ เออ นั่น เออ นี่
งาม
หมานหมาน ดอกงามๆ สวยๆ เด้อจ้าเด้อ มันออกอยู่อันนี้เองเนาะ มัน อันนี้ปกไว้เองเนาะเฒ่าเนาะ
งาไม้ ใบไม้
ให้เด้อจ้า มาให้มาเบิ่งกะต่าก่อนเด้อจ้า ได้พอได้กินได้อยากอยู่ นี่ ไป กูจะพาไปทางไหนต่อ โอ้ เอา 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 อุ้ย คู่โลกหลายหลายหลายเลยเจ้าเอ้ย เอา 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 ยายอัด สู้ สู้ ยายอัด เอา เปลี่ยนมือเด้อจ้า อุ้ย พี่น้องเห็นบ่
เข้าบ่ได้ มันเข้าบ่ได้
อุ้ย บ่เข้ากะต่าเลย
บ่ได้
อุ้ย
นั่นน่ะ
ถอยสาก ถอยสาก
ถอยสาก ถอยสาก อุ้ย เออ
ตาห่วงมันสั่น
เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย สิกินก้อยจักหน่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ให้เบิ่งเฒ่า ให้ข่อยเบิ่งก่อน อุ้ย ได้ก้อยหนึ่งแหละ ยายอาดเอ้ย
มึงจะไปแทกทางไหนมา
นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ได้อยู่เด้อพี่น้องนี่ พอได้กินได้อยากอยู่ หากบ่ได้ก้อย นี่ดอกมันบ่มีหอมมีหยัง จะให้ยายอาดเอาไปแกง ใส่บอน
ใส่แต่ปลาแดกเอาเจาะกันแล้ว ตัวคันสิกิน
แย่มดแดง อู้เนี่ยแย่มดแดงแล้วก็พ้นกลุ่มแล้วเด้อจ้านี่ พ้นกลุ่มแล้วนี่
กลุ่มแล้วมันสิมาเดี๋ยวนี้
มันสิมาเดี๋ยวนี้แหละนี่ พาไปเฮือนเฮา <laughs> นี่เด้อจ้าเด้อ ของตาเพ่งเด้อจ้า ตาเพ่งว่าสิไปต่อ บ่ได้ไปต่อจ้า ฝนตกเด้อจ้าเด้อ ได้แค่นี้ก็พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้า ตัวนี้ของตาเพ่ง ตัวนี้ของยาย
จาริกา
ยายจาริกา ของตาทองเด้อจ้า ตัวนี้ก็ของยายอาจ เออ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง จะเอาไปแกงใส่บอนเด้อจ้าเด้อ บ่ได้กินข้าวนำกันดอกจ้า สิไปเฮือน ย่านฝนตกห้ำ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ มาหาเล็มเห็ดมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ขอบคุณเอฟซีเก่าหรือเอฟซีใหม่ที่ติดตามยาย ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
โปรดติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ
ข้างสองข้างแล้วนะ
สองข้าง
เลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถทันบ่ล่ะ เอาขึ้นรถตาเพ่ง
ตัวนี้ดิ
ตาทองขึ้นรถ ขึ้นรถ
มันสิบ่อยู่
กำลังเตะแหลมาล่ะ
ข้างในพุ่นละ
ไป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  เร็ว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  ลมมาล่ะ เสียงฟ้าฮ้องจะออกทันบ่ล่ะพี่น้อง ไปไปไป ผลไหล ผลไหล หาเห็ดผลไหลแล้วเด้อจ้าเด้อ